หรือว่าชุดเกราะนี้คือต้นแบบของไอรอนแมนที่เรารู้จัก และนี่จะใช่ชุดนักรบจากวากันดาหรือเปล่านั้น เราไปหาคำตอบได้ในคลิป ห้า ชุดเกราะสุดแปลกที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ส่วนคุณอยู่กับผม M Minute Fact ผู้ให้คำบรรยาย ตัดคลิป เขียนสคริปต์ เทข้าวแมว และอีกหลาย ๆ อย่าง ไปดูกันครับ หนึ่ง. ชุดเกราะจากหมู่เกาะคิริบาส คือชุดเกราะที่นี่เนี่ยเชื่อว่าแวบแรกที่เห็นหลายคนต้องคิดว่าบนหัวไม่ใช่นี้ก็หมอนทองแน่ๆ ซึ่งผิดนะครับไอหมวกที่เห็นหนามแหลมเฟียวๆนี้มันทำมาจากปลาปลากระเป้าปลาปลากระเป้าคือปลาที่สามารถยุบตัวพองตัวได้เวลามีศัตรูเข้าใกล้นั่นก็เพราะเวลาปกติปลาปลากระเป้ามันตัวเล็กตัวน้อยหน้าตาน่ารักการพองตัวเลยทำให้มันน่ากลัวขึ้นมาพอชาวเผ่าบนเกาะเห็นมันน่ากลัวปลาตัวอะไรนี่น่ากลัวคักๆก็เลยจับมันมาแล่หนังออกตากแห้งแล้วก็เย็บด้วยกาบมะพร้าวให้อยู่ในรูปทรงของหมวกหลังจากนั้นก็เอาไปใส่เพื่อสู้กับศัตรูและนี่คือความน่ากลัวที่ว่า อันที่จริงเราเรียกชุดเกราะนี้เป็นชุดเกราะซีฟู้ดก็ว่าได้นะครับ นอกจากหมวกที่ทำมาจากปลาปลากระเป้าแล้ว ชุดยังทำมาจากหนังปลากระเบนสานกับกาบมะพร้าว ส่วนดาบนี่ก็ทำมาจากฟันฉลาม คือพูดในแง่การป้องกันก่อน ชุดกาบมะพร้าวตีบวกในหนังปลาแบบนี้เนี่ย ถ้าโดนมีดหรือหอกแทงตรงๆก็น่าจะสบาย หมายถึงไม่ด้ามสบาย ส่วนการโจมตี ดาบแบบนี้คงไม่สามารถแทงใครเข้าได้ทำได้แต่แผลภายนอกเท่านั้น นั่นก็มีเหตุผลครับ ที่เขาทำชุดกระดาษแบบนี้เนี่ย เพราะบนเกาะคิริบาสเขามีกฎอยู่ว่า ถ้าเราพรากชีวิตใครสักคน เราจะต้องเสียที่ดินในการชดใช้ แม้จะเป็นการดวลแบบแฟร์ๆก็ไม่เว้น แล้วบนหมู่เกาะ สามสิบสาม เกาะ โดดเดี่ยวกลางมหาสมุทรแปซิฟิกแบบนี้ ทรัพยากรของมีค่าอื่นก็ไม่เยอะครับ สิ่งที่มีค่าที่สุดของที่นี่คือ ที่ดิน ถ้าขาดที่ดินไปครอบครัวลูกหลานจะลำบากไปด้วย ดังนั้นเขาเลยเน้นแต่งคอสเพลย์ขู่กันซะมากกว่า ส่วนภาพนี้บทสนทนาก็คงประมาณว่า มึงมึงกูดูเป็นไงบ้างวะ เฮ้ยมึงเชื่อกูน่ากลัวคักๆ แต่นั่นก็เป็นจุดเด่นของชุดเกราะนี้นะครับ เพราะคนใส่ชนะด้วยการไม่ต้องเจ็บตัว ส่วนจุดอ่อนบนเกาะนี้น่าจะเลี้ยงแมวไม่ได้ สอง. ชุดเกราะเดนด้าพาโนพีนี่คือชุดเกราะโลหะรุ่นแรกๆของโลกก็ว่าได้ครับ คาดว่ามันถูกผลิตขึ้นมาในช่วง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ส่วนชื่อเดนด้าพาโนพลีเนี่ยคือชื่อหมู่บ้านที่ขุดพบชุดเกราะนี้ ซึ่งตอนนี้อยู่ในประเทศกรีซ ชุดเกราะมันทำมาจากแผ่นสำริดสิบห้า แผ่น มีสายคล้องทำจากหนังสัตว์ และแต่ละแผ่นเชื่อมต่อกันด้วยบานพับ เลยทำให้มันพอเคลื่อนไหวได้ คือจุดเด่นเนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าสาย strength สุดๆ ดาบหอกธนูยุคนั้นแทงเข้าตรงๆไม่มีทางทะลุแน่ ส่วนจุดอ่อนก็เช่น เคลื่อนไหวไม่สะดวกเพราะหนักเลยโดนจุกได้ง่าย แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะคนที่ใส่ชุดเหล็กพวกนี้เนี่ยเป็นชนชั้นสูงเป็นส่วนใหญ่ เวลารบก็จะรบบนหลังม้า คือเน้นจับหอกแน่นๆ แล้ววิ่งเข้าแทงกระซวกอย่างเดียว ส่วนนี้รถขนตู้เย็นที่ผมเห็นเมื่อวันก่อน สาม. ชุดเกราะบิลสเตอร์ ชุดเกราะไอรอนแมนจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือในช่วงยุคนั้นเนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านพอดี จากการสู้รบบนหลังม้าเปลี่ยนมาเป็นรบในสนามเพาะ มีการใช้ระเบิด แต่จุดเปลี่ยนจริงๆที่ทำให้ยุทธวิธีเก่าๆ เครื่องแบบเก่าๆใช้ไม่ได้ผล นั่นก็คือนี่ครับ ปืน machine gun พอเริ่มมีการนำปืน machine gun มาใช้ในสงครามจริง พวกหมวกทหารที่ดูหรูหราสวยงาม ก็กลายเป็นแม่เหล็กดูดกระสุนแทน เพราะมันมองเห็นได้ง่าย แถมกันกระสุนไม่ได้ด้วย แม้ภายหลังจะมีการพัฒนาหมวกให้กันกระสุนได้ดีขึ้น แต่มันก็ยังไม่เพียงพอในการต่อกรกับปืน machine gun อยู่ดี ทางดรบิลสเตอร์เห็นแบบนั้นก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาครับ เอ๊ะทำไมเราไม่ทำชุดเกราะที่มันครอบทั้งหัวทั้งตัวไปเลยล่ะป๊าดเรามันคนแรกที่คิดได้ อัจฉริยะแท้ๆ และนี่คือผีแห่งหมู่บ้านเดนดราที่กำลังยืนอวยพรดรบิลสเตอร์อยู่ อันที่จริงด็อกเตอร์เขาเป็นนักประดิษฐ์สติเฟื่องมาก่อนนะครับ ก่อนหน้าจะทำชุดกันกระสุนเนี่ยเขาทำชุดป้องกันสำหรับกีฬาการต่อสู้มาก่อน พอมาถึงช่วงสงครามด็อกเตอร์ก็เลยรับมอบหมายจากกองทัพสหรัฐให้ประดิษฐ์ชุดที่สามารถกันกระสุนปืน machine gun ได้ขึ้นมา ซึ่งก็เข้าทางด็อกเตอร์แกเลย แกยิ่งมีไอเดียหลุดโลกอยู่ด้วย หลังจากนั้นไม่นานชุดต้นแบบก็ได้เกิดขึ้น มันมาด้วยกัน สอง ชิ้นครับ ครอบจากหัวลงไปถึงลำตัวแบบตรงๆ คล้ายกับตู้ไปรษณีย์ตะแคงข้าง ถ้าตัดในเรื่อง performance ออก การใส่ชุดนี้เนี่ยอาจจะทำให้ศัตรูขำได้ และยิ่งใส่กันทุกคนในสนามรบ จากกองทัพอันเกรียงไกร คุณจะได้กองทัพมินเนี่ยนแทน แต่เรื่อง performance บอกเลย ของจริงไม่ขำด้วย มันกันกระสุนได้ดีมากๆ ดีถึงขั้นวันทดสอบเนี่ยคุณพี่บิวสเตอร์ของเรา แกลงไปใส่ชุดและให้ test ยิงใส่เลย และก่อนหน้าที่พี่แกจะโดนยิง แกยังโชว์เหนือด้วยการให้ผู้ช่วยเอาค้อนขนาดยักษ์มาฟาดใส่ลำตัว พอทดสอบเสร็จแกก็ไม่เป็นไรนะครับ แถมยังขิงต่ออีกว่า เอ่อ คือแรงจากกระสุนเนี่ยแค่หนึ่งในสิบของค้อนที่ฟาดเท่านั้นเอง และนี่คือดรบิวสเตอร์หลังออกจากห้องทดลอง คือฟังจากการทดสอบก็ดูว้าวใช่ไหม แม้รูปร่างจะตลกแต่ใครจะไปแคร์ล่ะ ถ้ามันกันตายได้ แต่ผลสุดท้ายเจ้าชุดเกราะนี้ก็ไม่ได้อนุมัติใช้ในชีวิตจริงนะครับ นั่นก็มาจากเพราะว่าในช่วงนั้นสมัยเขารบกันเขารบกันในสนามเพาะที่เปียกแฉะแฉะและก็ลื่นโคลน หากใส่เกราะเหล็กหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมนี้คงได้ชนกันกลิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งในสนามเพาะนั่นแหละ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่มันไม่ถูกนำมาใช้ในสงครามจริงครับ เพราะมันหนักแล้วก็เทอะทะเกินไป สี่ ชุดเกราะ Aztec Warrior ในช่วงปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มีอาณาจักรแห่งหนึ่งอยู่แถวอเมริกากลางที่มีชื่อว่าอาณาจักรแอสเท็ก แอสเท็กขึ้นชื่อเรื่องนักรบมากนะครับ และระดับชั้นในสังคมของแอสเท็กนักรบที่เก่งกาจจะได้สิทธิพิเศษมากมาย เช่นได้ที่ดินส่วนตัว ดื่มแอลกอฮอล์ได้ เวลาไปไหนมาไหนก็มีแต่คนยกย่อง คล้ายๆกับนักกีฬาชื่อดังในปัจจุบัน แถมในระบบสังคมของนักรบเอง เรียกได้ว่านี่อาจจะเป็นต้นแบบของเกม อาร์ พี จี ก็ได้นะครับ เพราะเขามีระดับขั้น มี rank มีการทำ quest มีการอัปเดตเกราะอาวุธตาม rank ที่เพิ่มขึ้น เครื่องแต่งกายก็จะมีความเท่สวยงามเพิ่มขึ้นตามด้วย ส่วนเจ้านักรบจากัวของเรา นี่คือ rank สูงสุดจากจำนวนสี่ rank นะครับ อยู่ในระดับเดียวกันกับนักรบอินทรีชุดของนักรบจากัว บางส่วนคาดว่าน่าจะเป็นการนำหนังเสือจากัว มาตัดเย็บเป็นชุดโดยมี cotton รองอยู่ด้านใน หมวกก็ทำมาจากหัวเสือจากัวจริงๆ เพื่อเพิ่มความน่ายำเกรง สงสัยตรรกะเดียวกันกับหมอนทอง Warrior ของเรา อาวุธทำมาจากดาบไม้ที่ติดใบมีดด้านข้าง คือเซตนี้เนี่ยน่าจะเน้นความว่องไวและเข้าสู่ระยะประชิดมากกว่า แต่สุดท้ายนักรบชาวเอสเท็กของเราก็พ่ายแพ้ให้กับทหารสเปน เพราะเจอลูกตะกั่วเข้าไป ชุดหนังน้องจากัวก็กันไม่อยู่แน่นอน และจากสงครามที่สู้กับกองทัพสเปนนี้ มันก็กลายเป็นจุดจบของอาณาจักรแอสเท็กในที่สุดครับ ห้า ชุดเกราะเหรียญทลิงกิต ทลิงกิตคือชาวพื้นเมืองที่อยู่ในทวีปอเมริกาเหนือแถวๆอลาสก้าแคนาดาครับ เดิมทีชุดเกราะที่นี่เนี่ยทำมาจากไม้เป็นหลัก ทั้งตัวเกราะอกก็คือเอาแผ่นไม้มาร้อยต่อกันกับหนังสัตว์ หมวกปลอกคอ ก็แกะสลักมาจากไม้เนื้อแข็งเป็นรูปทรงต่างๆ เรียกได้ว่าถ้าเจอแค่ลูกธนู ชุดเกราะพวกนี้ก็เอาอยู่สบาย แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้ชาวทลิงกิตต้องคิดค้นชุดเกราะแบบใหม่ที่ใช้เหรียญขึ้นมา ก็คือนี่ครับ ปืนและลูกๆของมัน ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย เกิดการเผชิญหน้าระหว่างชาวพื้นเมืองอลาสก้ากับชาวรัสเซียที่เข้ามาค้าขายหนังสัตว์ และเหตุการณ์นั้นเองก็ลุกลามไปสู่สงครามที่นักรบทลิงกิตต้องเผชิญกับลูกปืนทหารรัสเซียจำนวนมาก ช่วงแรกคือเกราะไม้ช่วยได้แค่กันไม่ให้กระสุนทะลุออกจากลำตัว ชาวทลิงกิตก็รู้ข้อนั้นดีครับ เขาเลยต้องหา material ใหม่ที่กันกระสุนได้ และก็มีมากพอที่จะทำชุดเกราะให้กับนักรบทุกคนด้วย แต่จะหาจากไหนล่ะ เพราะแถวนั้นก็มีแต่ป่าไม้และก็หนังสัตว์ ซึ่งนับเป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่ชาวทลิงกิตมีมากกว่าชาวเอสเท็กคือ ที่อังกฤษมีการติดต่อค้าขายกับพ่อค้าภายนอกอาณาจักรมาก่อน ไม่เหมือนแอสเท็กครับที่ค่อนข้างปิดตัวเป็น introvert และสิ่งแลกเปลี่ยนในการค้าขายที่ได้รับในยุคนั้นคือเหรียญเงินจากประเทศจีน ซึ่งมันก็ตรงตามสเปคพอดี แข็ง หนา หาได้จำนวนมาก กันมีดก็ได้ กันลูกปืนก็ดีด้วย และพอมันทำชุดเกราะเนี่ยคือผลดีเกินคาดครับ มันกันกระสุนได้จริงๆ แม้บางอันจะรอดไประหว่างเหรียญบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะคนที่ใส่ก็ยังไม่เคยลุกมา complain ได้เลยสักคน เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สัปดาห์หน้ามาชมตอนต่อไปกันนะครับ บ๊ายบาย